ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Six Element นะครับผม วันนี้นะครับจะมาทำคลิปนะครับความรักความสัมพันธ์นะครับของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับ เมษสิงห์ธนูนะครับในห้วงเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ บอยก็ได้อธิษฐานแล้วก็เปิดไพ่ไว้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟเลยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วครับ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนๆเอ่อ เพื่อนๆอยู่ในอารมณ์ของความรักน่ะ อาจจะเพื่อนๆรักใครบางคนหรือว่าอาจจะมีใครบางคนมา รักเพื่อนๆนะครับถ้าในส่วนของ พลังงานในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่อาจจะมีการสลับฝั่งนะครับพลังงานอาจจะมีการสลับฝั่งกันได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยหรือในการที่เราพัฒนาความสัมพันธ์คบหาพูดคุยกันเนี่ยรู้สึกว่า มันอาจจะมี สิ่งที่เป็นข้อขัดข้องข้ออุปสรรคหรือว่ายังไม่ได้ดั่งใจนะครับก็เลยเหมือน อ่ามีความรู้สึกชอบกันก็จริงแต่ว่า เหมือนต่างฝ่ายต่างก็หลบออกมา จากความสัมพันธ์เนี้ยออกมาอยู่ในพื้นที่ของส่วนตัวนะครับแต่ถามว่ายังมีความรักความรักให้ไหมยังมีความรู้สึกที่ดีให้ไหมก็ยังมีในส่วนนั้นอยู่แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็นิ่งนะครับกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเหมือนแยกย้ายกันออกมานะครับ ลักษณะพลังงานของ หน้าไพ่นะครับก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ ส่องดูความคิดจิตใจของคนที่จะเข้ามา ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับว่าเขาคิดหรือรู้สึกอย่างไรนะครับ ครับ สำหรับความคิดหรือความรู้สึก ของคนที่ อาจจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนคนโสดชาวธาตุไฟหรือว่า เป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเขาก็รู้สึกเหมือนว่า เหมือนใน ในชีวิตเขาเนี่ยอาจจะมี ทางเลือกหรือตัวเลือกหรือว่าคนในความสัมพันธ์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มันอาจจะมันต้องการการตัดสินใจนะ แต่ว่าการตัดสินใจเนี้ยเขาก็คิดพิจารณาอยู่ว่าเออมัน มันน่าจะเป็นไปด้วยความถูกต้องนะมันน่าจะมีความถูกต้องชอบธรรมชอบธรรมอยู่นะในการตัดสินใจ ที่เขาจะ เลือกพัฒนาความสัมพันธ์กับใครหรือไม่เลือกใครเนี่ยเขาก็กังวลอยู่ว่า ถ้ามันไปเลือกในในสิ่งที่ผิดหรือว่ามันไปเลือกในบุคคลที่ไม่ควรเลือกหรืออย่างเงี้ยมันก็อาจจะ มีผลกระทบหรือมี สิ่งที่ไม่ดีติดตามมาได้นะครับเขาก็คิดพิจารณาอยู่นะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้วอะแต่ว่าถ้าเขามีความรู้สึกว่า ยังรักยังชอบพออยู่เขาก็อยากจะรื้อฟื้นในความสัมพันธ์ กับคนคนนั้นน่ะซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆชาวธาตุไฟหรือไม่ก็ตามเนี่ยอยากให้มันมันคืนกลับมานะครับ แต่ว่าจะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมัน มันมีคนเข้ามาหลากหลายหรือมันมีภารกิจการงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะ นะครับก็เป็นไม่ได้สองประเด็นนะครับอาจจะมีคนรักคนคนคนชอบคนคุยเยอะก็เลือกตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกใครแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาคนนี้เขาคิดหรือว่า คนในความสัมพันธ์เนี่ยคิดก็คือว่า อยากจะเลือกในสิ่งที่มันถูกต้องชอบธรรมอ่ะสิ่งที่มันถูกที่ควรนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับความคิดความรู้สึกของเพื่อนๆชาว ธาตุไฟนะครับคนโสดนะครับเมษสิงห์ธนูว่าเพื่อนๆเนี่ย คิดหรือรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ ที่มันเกิดขึ้นเนี้ยว่าว่าเพื่อนๆคิดหรือรู้สึกอย่างไรนะครับ อืม ไพ่มันพลังงานจากหน้าไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกันเลยนะครับว่า เพื่อนๆคนโสดชาว ธาตุไฟครับเมษสิงห์ธนู ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าถ้ากำลังพัฒนาความสัมพันธ์หรือพูดคุยกับ ใครอยู่เนี่ยมัน มันมีปัญหาอยู่ในส่วนนี้มันมีความวุ่นวายมีความสับสนมีหลายเรื่องหลายราวหลายคนหลายทางเลือกหลายตัวเลือก นะครับที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจเพื่อนๆ คนโสดชาวธาตุไฟเพื่อนๆรู้สึกว่าเหมือนต้องรอน่ะ ต้องรอต้องรู้สึกโดดเดี่ยวในเวลาที่เราต้องการเราก็ เราไม่ได้เราต้อง ต้องอยู่กับตัวเองนะครับต้องโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับคน มีคนวุ่นวายมากมายในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วก็เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนต้องเป็นฝ่ายรอ นะครับ แล้วสถานการณ์อย่างนี้เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟไม่ค่อยโอเคก็คืออยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่ต้องอดทนรอต้องโดดเดี่ยวเดียวดายต้องรู้สึกว่า มีปัญหามีความวุ่นวายแล้วก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกหรือไม่ได้อยากเป็นทางเลือกของใครนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับ แนวโน้มนะครับผม แนวโน้มสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์นะครับของเพื่อนๆ คนโสดชาวธาตุไฟนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ให้สักสี่ใบนะครับ แนวโน้มของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟน่ะ ก็เหมือนจะมีนะครับ ผู้ที่มาหยิบยื่นไมตรีให้แก่เพื่อนๆเนี่ย แต่ว่า ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีหลายคน แล้วก็เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยอาจจะต้องคิดหรืออาจจะต้องตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจเลือกหรือตัดสินใจที่จะ ตัดบางคน ออกไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆ ค่อนข้างใช้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วล่ะ ถ้าคนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าไม่โอเค ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อนๆก็จะจะ จะไม่ทนนะครับว่าอย่างนั้นเถิด เหมือนว่าถ้า ถ้ามีแล้วไม่ดีมันก็ไม่มีซะดีกว่านะครับ แต่ว่า มันก็มีคนที่เขา ปรารถนาดีหรือว่ารักชอบเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟอยู่จริงๆอ่ะที่เขาก็ ก็อยากจะขอเริ่มต้นอยากจะอยากจะพัฒนาอยากคือเขาก็อยากจะพร้อมสู้ไปในความสัมพันธ์เนี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลหน่อยครับว่าจะแนะนำเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอย่างไรบ้างนะครับกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับผม ครับก็พลังงาน จากไพ่ออราเคิลนะครับ ก็มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับก็อยาก อยากให้เพื่อนๆอ่ะ ถอยออกมาจาก สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันสับสนวุ่นวายเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ มาทำความเข้าใจมาให้คุณค่ากลับมารักตัวเองนะครับอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับเพื่อจะได้ มีความคิดความเข้าใจในในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ตัวตนของเราที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถ้าความรักความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมันอาจจะยังมีปัญหาอาจจะมีข้อติดขัดนะครับ ก็อยาก ไพ่ก็อยากให้เพื่อนกลับมารักตัวเองมาเข้าใจตัวเองก่อน แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ก็ ไพ่มีคำแนะนำให้เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับ ให้สนุกกับชีวิตนะครับ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับ ในชีวิตของเรามันยังมีเรื่องสิ่งหรืออื่นที่เราชอบที่เรา มีความสุขอยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่ากิจการการงานในใดงานอดิเรกนะครับ สิ่งที่เราชอบ อาชีพเสริมที่เราอยากทำนะครับ อะไรต่างๆที่เรามีความสุขเนี่ย ไพ่ก็อยากให้เพื่อนๆมุ่งเน้นไปในส่วนนั้นนะครับ อยากให้มีความสุขกับชีวิตนะครับ ในคำแนะนำอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับ เอาไพ่ก็อยากให้เพื่อนๆแสดงออกถึงความรักนะครับ ผ่านการกระทำ นะครับ ก็คือการกระทำก็คือเป็นคำพูดที่ดังที่สุดอะสำคัญที่สุด ถ้าเรามีความรักความเมตตา ต่อใครนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆแสดงออกถึงความรักความเมตตา ผ่านการกระทำของเพื่อนๆนะครับ ขณะเดียวกันนะครับให้ ก็มีคำแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ยอมรับนะครับในสิ่งที่ ตัวตนของเราในสิ่งที่เราเป็นนะครับ รักในตัวของเรานะครับ ก่อนที่จะเราเราจะไปมอบความรักความเมตตาให้กับผู้อื่น เราต้องยอมรับนะครับ ในสิ่งที่เราเป็นและรัก รักตัวเราเองได้ก่อนนะครับ เมื่อเรามองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วอ่ะเราก็จะรู้ว่า เราก็เป็นผู้หนึ่งที่เราเหมาะสมกับในทุกๆสิ่งที่มีคุณค่าเหมือนกัน เมื่อเราเป็นคนที่มีคุณค่า ความรักความเมตตาที่เราปรารถนาก็ย่อมต้องเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่เหมาะสมกับเราเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณค่าไม่สอดคล้องกันแล้วอ่ะมัน มันก็ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ที่ที่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับนะครับสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์นะครับของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับ เมษสิงห์ธนูในห้วงเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็มีโดยประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามี พลังงานจากหน้าไพ่หรือที่บอยอ่านไปแล้วครับทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับรับแต่พลังงานที่ดีพลังงานบวกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เราก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะทำให้บอยมีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์งานนะครับทำคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมและติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับบอยก็อยาก อยากให้เพื่อนๆนะครับ รักตัวเองนะครับ ได้อย่างเต็มที่เลยเต็มหัวใจเลยเหมือนกับที่เพื่อน ได้มอบความรักนะครับ ความเมตตาให้กับผู้อื่น ให้กับคนที่เพื่อนๆรักนะครับ แต่บางทีบางขณะเราอาจจะหลงหลงลืมไปได้ว่าเออตัวเราเองนั้น เราก็ต้องมอบความรักให้กับตัวเราเองเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรักผู้อื่นเช่นไรก็ขอให้เพื่อนๆได้รักตัวเองได้ได้เช่นนั้นเหมือนกันนะครับ ก็เดือนนี้ก็เป็นทันเดือนธันวาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอถือบอยก็ถือโอกาสนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ล่วงหน้ากับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบอยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับบอยก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ